ผีนี่มันคืออะไร ผีถ้าหมายถึงวิญญาณคนตาย คนที่ตายไปแล้วแล้วก็มีวิญญาณนะฮะเวียนว่ายตายเกิด หรือว่ามีวิญญาณมาแล้วก็มาหลอกนั่นหลอกนี่นะไม่มีจริงนะฮะวิญญาณนะมีจริง วิญญาณนั่นก็คือว่าเมื่อคนหนึ่งคนใดตายไปแล้ววิญญาณก็จะถูกเก็บ นะฮะโดยมาลายกะห์นะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่มุสลิมเขาก็จะบอกว่าจะเป็นอะไรยมบาลใช่ไหม ยมบาลมาเก็บวิญญาณพาไป นรกพาไปสวรรค์นะครับ ก็คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะ แค่บอกว่าคล้ายกัน มาลายกะห์น่ะก็คือทูตนะครับ หรือว่าสิ่งถูกสร้างอีกชนิดหนึ่งที่พระเจ้าสร้างมา ก็จะมีประเภทนะฮะหลายๆประเภทมีหน้าที่ต่างกัน หนึ่งในนั้นก็คือมาเก็บวิญญาณคนตาย แล้วก็ยินเนี่ยนะฮะมาเก็บวิญญาณเสร็จแล้วก็พาไปนะฮะสู่สิ่งที่เหมาะสมกับเขา คนดีก็ไปสู่สิ่งดี คนชั่วก็ไปสู่สิ่งชั่วนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของมาลายกะห์อันนี้ประเด็นก็คือว่าผีคืออะไร ถ้าผีเนี่ยนะฮะที่เราเห็นกันที่เรารู้จักกันที่เราเข้าใจกันก็คือวิญญาณคนตายนะครับ อันนี้คือไม่ใช่ละ แต่ผีก็คือสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมาหรือพระเจ้านั่นแหละ คือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาจากไฟ ยินเนี่ยนะฮะหรือว่าที่คนเข้าใจว่าเป็นภูตผีปีศาจทั้งหลายนะซึ่งไฟที่สร้างมาตรงนี้ก็คือเป็นไฟที่บริสุทธิ์นะครับ หรือว่าเป็นไฟที่ไม่มีควัน บางคนก็บอกว่าส่วนที่เป็นสีดำนะฮะส่วนที่เป็นสีดำของไฟนั่นนะครับ ก็เอาออกมาแล้วก็สร้างสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งเรียกว่ายิน แล้วก็เขาก็จะมีความสามารถเยอะแยะมากมายนะครับ โดยที่ว่าเนื่องจากการสร้างนะคือยินเนี่ยนะชื่อคำว่ายินนี่ก็คือแปลว่าซ่อนเร้นอยู่แล้วนะครับ ก็คือมองไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปเราจะมองไม่เห็นยิน แต่ยินเนี่ยมองเห็นพวกเรา แล้วยินก็ทำหน้าที่อะไรทำเหมือนกับมนุษย์เราทุกอย่างนะฮะ มีบ้านเรือนของเขานะครับ มีอาหารของเขา มีปศุสัตว์ของเขา แล้วก็มีการทำดีและทำชั่วของเขา แล้วก็นานๆยินก็จะมาหลอกมนุษย์ทีหนึ่ง นะยินก็จะชอบอยู่ตามบ้านนะที่บ้านร้างนะฮะไม่มีคน หรือว่าอยู่ในที่ที่เป็นหลุมนะฮะพวกนี้ยินก็จะชอบอยู่ นะครับ แล้วก็ในถ้ำต่างๆนะฮะยินก็จะชอบอยู่เหมือนกัน หรือว่าในสถานที่ที่ว่าสกปรกอันนี้ยินก็บางประเภทเนี่ยนะฮะก็ชอบอยู่เหมือนกัน เพราะนั้นนะฮะยินเนี่ยหน้าที่ของมันก็คือมันจะมียินที่มีหน้าที่เกี่ยวกับมนุษย์โดยตรงกับยินที่ไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวกับมนุษย์ นะครับ ยินที่มีหน้าที่เกี่ยวกับมนุษย์โดยตรงก็คือเขาจะเรียกว่าเป็นชัยฏอนนะฮะยินที่ไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวกับมนุษย์โดยตรงเนี่ยนะครับก็จะเป็นยินทั่วๆไป อันนี้ก็จะมีหลายประเภทเหมือนกันนะครับ เช่นรูเลยนะหรือว่าอาเมียตนะฮะหรือว่าอารวะห์นะครับจะมีหลายชื่อมาริดอิฟริตนะครับนี่ก็เป็นชื่อยินทั้งนั้น เอาเป็นยินที่ว่าเกี่ยวข้องกับมนุษย์เนี่ยเราจะเรียกว่าชัยฏอน หน้าที่ของมันก็คือว่าคอยล่อลวงมนุษย์ให้ทำความชั่วนะก็เป็นยินเหมือนกันนะครับ โดยที่มีที่มาที่ไปหัวหน้าของยิน นั่นก็คืออิบลิสนะครับ ถ้าคนคริสเตียนเขาจะเรียกว่าซาตาน ลูซิเฟอร์นี่ก็ไม่แน่นะฮะ เพราะลูซิเฟอร์นี่ก็ มันก็จะมีใช่ไหมบาปอะไรทั้ง7ของมันเนี่ยนะครับคราวนี้ในตัวที่ทำหน้าที่ล่อลวงมนุษย์ก็จะมีหลายประเภทหลายชื่อเหมือนกันหัวหน้าใหญ่ของมันก็คืออิบลิสแล้วก็จะมีลูกน้องเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดหน้าที่ของมันก็คือทำยังไงก็ได้ให้มนุษย์นั้นปฏิเสธพระเจ้า ปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวิธีการปฏิเสธนะครับก็คือล่อลวงแหละให้ทำความชั่ว ทำสิ่งไม่ดีให้ปฏิเสธอิสลามให้ปฏิเสธพระเจ้าให้ทำสิ่งที่เป็นสิ่งต้องห้ามอันนี้หน้าที่ของมันนะครับเช่นเดียวกันยินก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้มายุ่งอะไรกับมนุษย์เท่าไหร่อยู่ตามสภาพของเขาอยู่ตามบ้านตามเรือนอะไรพวกนั้นนะครับก็จะมีอีกกลุ่มใหญ่มากๆนะครับ